I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มูรินโญ่แขวะเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมแพ้ลิเวอร์พูลทีมที่ดีกว่าแพ้ โชเซ่มูรินโญ่นะครับนายใหญ่ของสเปอร์เชื่อหากตนแสดงพฤติกรรมข้างสนามเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปคงโดนไล่ขึ้นไปบนอัฒจันทร์แล้วพร้อมโวไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์เป็นทีมที่ดีกว่าแต่สุดท้ายต้องกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเจ็บปวด โชเซ่มูรินโญ่นะครับผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสของท็อตแนมฮอตสเปอร์เชื่อว่าหากเขาทำพฤติกรรมเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลคงจะโดนไล่ขึ้นไปชมเกมบนอัฒจันทร์ไปแล้วในแมตช์ที่ไก่เดือทองแพ้กับหงส์แดงที่สนามแอนฟิลด์ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา เฮียมูกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับถือเป็น2กุนซือที่มักจะยืนสั่งการลูกทีมบริเวณข้างสนามเป็นประจำ โดยในเกมล่าสุดทั้งสองคนก็ยังคงทำแบบนั้นโดยต่างฝ่ายต่างยืนอยู่ในพื้นที่เทคนิคที่กำหนดเอาไว้อย่างไรก็ตามมูรินโญ่มองว่านายใหญ่ชาวเยอรมันมักจะออกมานอกพื้นที่เทคนิคบ่อยๆซึ่งการกระทำแบบนี้หากเป็นเขาคงโดนไล่ขึ้นไปบนอัฒจันทร์แล้วมูรินโญ่ยอมรับหลังจบเกมตนได้คุยกับเจอร์เก้นคล็อปว่าสเปอร์เล่นได้ดีกว่าแต่ต้องแพ้ไปในแมตช์นี้ผมบอกเขาว่าทีมที่ดีที่สุดแพ้เขาไม่เห็นด้วยนั่นคือความคิดเห็นของเขาขณะเดียวกันถ้าผมแสดงพฤติกรรมบริเวณริมเส้นเหมือนที่เขาทำผมคงไม่มีโอกาสได้ยืนอยู่ตรงนั้นอีกและโดนไล่ออกไปแล้วแบบนั้นคือความมีชีวิตชีวาคือสีสันเหรอหรือคุณอยากให้แย่งป้ายบอกเวลาจากมือผู้ตัดสินที่ 4 อ้างถึงกรณีที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาพยายามจะหยุดกรรมการที่ 4 ที่ชูป้ายทดเวลาบาดเจ็บทุกๆอย่างมันดีหมดแล้วสำหรับเรากรรมการปล่อยให้เขาทำพฤติกรรมอย่างที่เขาทำมันไม่ใช่ปัญหาของผมผมรู้สึกผิดหวังสำหรับเรื่องนี้เพราะผมไม่สามารถทำอะไรได้ เราไปดูปฏิกิริยาของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยนึกว่ามูรินโญ่ล้อเล่นหลังบอกเล่นดีกว่าแต่แพ้ คิดว่าล้อเล่นเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุตอนแรกคิดว่าโชเซ่มูรินโญ่ล้อเล่นที่บอกว่าสเปอร์เล่นดีกว่าแต่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมของตนเพราะไม่คิดที่จะตำหนิสไตล์การทำทีมของเฮียมูแต่อย่างใด เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าตอนแรกตนนึกว่าโจเซ่มูรินโญ่แค่พูดเล่นในตอนที่บอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เล่นดีกว่าทีมของตนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะอีกฝ่าย 2-1 ในค่ำคืนวันพุธที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยหลังจบนัดดังกล่าวนะครับกล้องจับภาพได้ว่ามูรินโญ่เข้าไปพูดบางอย่างกับเจอร์เก้นคล็อปด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจเล็กน้อยก่อนในภายหลังกุนซือชาวโปรตุเกสจะเผยว่าตนพูดกับเจอร์เก้นคล็อปไปว่าทีมที่ดีที่สุดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ซึ่งมันก็ทำให้บางคนล้อเลียนเฮียมูเกี่ยวกับเรื่องนี้ พอโดนถามจังหวะที่มูรินโญ่มาคุยกับเขานั้นเจอร์เกนคล็อปก็ตอบว่าบรรยากาศมันไม่ได้ตึงเครียดอะไรเลยเขาไม่พอใจเพราะเขาบอกว่าทีมที่ดีกว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ตอนแรกผมคิดว่าเขาล้อเล่นแต่เขาไม่ได้ล้อเล่นมันก็แค่นั้นทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลในเกมนี้มีจังหวะผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายมากถึง200 ครั้งนะฮะขณะที่สเปอร์ทำได้เพียงแค่19 ครั้งเท่านั้นแต่เจอร์เกนคล็อปก็ไม่คิดที่จะตำหนิแท็กติกของเฮียมูแต่อย่างใดนะฮะโดยพอถูกถามถึงเรื่องสถิติการผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายเจอร์เกนคล็อปก็เปิดเผยว่าถ้าคุณถามผมตอนนี้นะเหรอผมก็จำ19 ครั้งที่ว่าของสเปอร์ไม่ได้หรอกแต่มันก็แค่นั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยแต่ละคนมีแนวทางต่างกันไปมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะครับแต่บทสรุปหลังเกมนะฮะทุกๆอย่างนะครับทั้งสถิติการยิงการครอบครองบอลและก็การส่งบอลทั้งเกมนะฮะลิเวอร์พูลเหนือกว่าสเปอร์เยอะมากพอสมควรนะครับแล้วก็พับสนามบุกนะครับเฮียมูแกอาจจะแค้นนะฮะเพราะโดนยิงในช่วง90 นาทีสุดท้ายนะฮะนาทีสุดท้ายของเกมนั่นเองนะจ๊ะ สวนกลับเทนส์ตอบกับมูรินโญ่หน้าหงายหลังเกมทุบสเปอร์ ทีมที่เล่นได้ดีที่สุดชนะ เทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับฟูลแบ็กลิเวอร์พูลตอบโต้โชเซ่มูรินโญ่บนโลกออนไลน์ด้วยการยืนกรานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเล่นได้ดีกว่าก่อนที่จะเอาชนะสเปอร์ไปได้ซึ่งมันก็มีคนเข้าไปกดถูกใจกันเพียบ เทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวาคนเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลตอบกับโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยการบอกว่าทีมที่เล่นได้ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะหลังจากที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์คว้าชัยชนะเหนือไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยในนัดดังกล่าวนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนจากโมฮาเหม็ดซาลาห์ในนาทีที่ 26 ก่อนที่ซนฮึงมินจะตีเสมอให้กับทีมเยือนได้ในนาทีที่ 33 หลังจากนั้นเจ้าถิ่นก็ไม่ได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังจากโรเบโต เฟอร์มิโนซึ่งหลังจบเกมไปแล้วนั้นมูรินโญ่ก็บอกว่าที่จริงเกมนี้ทีมของตนเล่นได้ดีกว่าและสมควรเป็นฝ่ายชนะ ทั้งนี้ล่าสุดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับก็โพสต์ภาพตอนที่นักเตะลิเวอร์พูลกำลังฉลองประตูของเฟอร์มิโนกันอยู่นะครับลงบนอินสตาแกรมและก็ทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตพร้อมกับพิมพ์ข้อความว่าทีมที่เล่นได้ดีที่สุดในเกมนัดดังกล่าวเป็นฝ่ายชนะพร้อมกับโพสต์รูปอิโมจิรูปยิ้มด้วยนะครับซึ่งก็มีคนเข้าไปกดถูกใจเกิน 70,000 ครั้งเข้าไปแล้วและมีคนเข้าไปพิมพ์ข้อความกันหลายแบบอย่างเช่นเพราะอย่างนี้ไงนายถึงเป็นแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกไม่จริงนะนี่นายเพิ่งทำให้อาชีพของมูรินโญ่มันพังทลายลงนะ และมูรินโญ่แกเก็บรถบัสของแกเอาไว้ใช้ต่อก็ได้แต่เราเก็บแชมป์ของเราเอาไว้ดูต่อแทนแล้วกันเป็นต้น เฮนโดสรรเสริญอุริเย่เป็นตำนานแห่งเมอร์ซี่ไซส์ จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้เขียนสรรเสริญถึงเชราร์ดอุริเย่ว่าเป็นตำนานแห่งเมอร์ซี่ไซส์ผ่านหนังสือโปรแกรมการแข่งขันในการเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งในหนังสือโปรแกรมในเกมนี้จะเป็นการอุทิศให้แก่อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่เพิ่งเสียชีวิตไปในวัย 73 ปีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ อดีตกุนซือชาวฝรั่งเศสนะครับคุมทีมลิเวอร์พูลลงเล่นมากกว่า 300 เกมระหว่างปี 1998 ถึงปี 2004 และพาทีมคว้าแชมป์หลายรายการซึ่งรวมถึงทริปเปิลแชมป์ได้แก่ลีกคัพ เอฟเอคัพและยูฟ่าคัพในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 โดยมีการยืนปรบมือสดุดีเขาก่อนเกมที่จะพบกับสเปอร์ที่แอนฟิลด์ และเฮนเดอร์สันก็กล่าวสรรเสริญอุริเย่กับความเป็นตำนานที่เขาทิ้งไว้บนแผ่นดินเมอร์ซี่ไซส์ ความคิดคำหนึ่งของผมและบรรดานักเตะทุกคนที่นี่ลิเวอร์พูลอยู่กับครอบครัวเพื่อนและอดีตเพื่อนร่วมงานของเชราร์ดอุริเย่หลังจากได้ยินข่าวว่าเขาได้เสียชีวิตลงแล้วกัปตันทีมหมายเลข 14 กล่าวแม้ว่าเชราร์ดจะคุมทีมก่อนที่ผมจะมาที่นี่แต่มันก็ชัดเจนว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมผู้ซึ่งนำความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มาสู่สโมสรในแง่ของถ้วยรางวัลและเป็นผู้พาลิเวอร์พูลเข้าสู่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและดูแลการพัฒนาที่เมลวูด กำแพงถ้วยแชมป์มีจำนวนน้อยกว่านี้หากปราศจากการมีส่วนร่วมของเขาที่สโมสรลิเวอร์พูลและผู้คนรู้ดีว่าทุกอย่างที่เขาทำเพื่อลิเวอร์พูลจะไม่มีวันถูกลืม กำลังใจแข้งดาวรุ่งเปิดเผยคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปก่อนประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เลตันคลาสสันนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขารู้สึกดีใจที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่เป็นนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนพร้อมเปิดเผยสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปพูดกับเขาในเกมนั้นตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค มิดฟิลด์ในวัย 19 ปีนะครับได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในนามทีมชุดใหญ่ในเกมที่หงส์แดงเสมอกับมิทิลาน 1-1 ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มโดยเจ้าตัวกล่าวว่านี่เป็นก้าวที่สำคัญของเขาในการค้าแข้งในระดับอาชีพด้วยนะครับ แม้เป็นเรื่องที่ดีที่ได้พิสูจน์ว่าตัวเองดีพอที่จะได้ลงสนามในเกมใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและผมก็รู้สึกได้ว่าผมสามารถคว้าโอกาสเอาไว้ได้คลาสสันกล่าว เจ้านายบอกกับผมว่าให้เล่นไปตามปกติของตัวเองผมได้ลงสนามเมื่อซีซั่นที่แล้วในเกมลีกคัพและเอฟเอคัพตอนที่เราใช้นักเตะชุดเยาวชนลงสนามแต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนสนามที่ดีทีเดียว เห็นได้ชัดเจนว่ามันช่วยผมได้มากนักเตะอย่างแฮร์ริสันและเรสและพวกเขาก็เป็นผู้เล่นอาวุโสภายในทีมช่วยแนะนำสิ่งต่างๆและคอยบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องในสนามและการได้เล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับทีมชุดใหญ่นั้นมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 17 ธันวาคมนะครับแอดมินก็เพิ่งฟื้นนะฮะเพิ่งตื่นเลยนะครับก็จัดคิดให้กับแฟนๆนะฮะก็เป็นข่าวรอบเย็นแล้วกันนะครับก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะฮะตอนนี้ถึงแม้ว่าร่างกายจะอ่อนเพลียนะฮะในการ ไม่ค่อยได้นอนนะครับแต่ว่าก็มีความสุขนะครับเนื่องจากเราเป็นจ่าฝูงนะฮะ แล้วนัดต่อไปนะครับเราจะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกแล้วนะครับยังไงก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.